ดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีเช่นเดิมนะคะ เช้านี้จะพาทำเมนูขนมนะคะ เป็นเมนูขนมที่โบราณโบราณสูตรโบราณนะคะ ได้แก่ขนมหน่อไม้นะคะ แต่ว่าไม่มีไม่ได้ผสมแป้งให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมคะก็รวบรัดตัดตอนมาตอนห่อใส่ซึ้งไปเลย ขนมหน่อไม้อันนี้ขนมหน่อไม้ก็จะได้หน่อไม้มาแล้วก็มาซอยตะกุยตะกุยนะคะเสร็จแล้วก็จะมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าวนะคะ ที่คุณแม่ใส่ลงไปมีมะพร้าวมีน้ำตาลทรายนิดหน่อยมีเกลือใส่ลงไปใครไม่มีน้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้ค่ะส่วนผสมมีอยู่แค่นี้ค่ะขนมโบราณสูตรโบราณหน่อไม้ของคุณแม่นะคะเริ่มจะสุกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณแม่ก็ห่อได้ก็จะประมาณนี้นะคะร้อนค่ะแบบนี้ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มจะ เริ่มจะสุกแล้วอย่าง นะ ขนมหน่อไม้ของคุณแม่ก็เริ่มจะเริ่มจะสุกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเริ่มจะสุกก็จะได้มาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยขนมหน่อไม้ของคุณแม่คุณแม่ไม่ได้บอกวิธีทำเออคุณแม่ไม่ได้อ่าเอาวัตถุดิบให้ดูนะคะวันนี้ก็มีนี่รวบรัดตัดตอนมาเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่จะไปธุระนะคะท่านผู้ชมก็เลยรวบรัดตัดตอนเลยค่ะขนมของคุณแม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะขนมหน่อไม้นะคะส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีหน่อไม้นะคะเป็นวัตวัตถุดิบที่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีมะพร้าวคุณแม่ใส่มะพร้าวต้นตัวเองนะคะท่านผู้ชมเมนูหน่อไม้นะขนมหน่อไม้วันนี้นะคะก็อร่อยดีท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เคยทานขนมหน่อไม้นะคะก็มีแป้งข้าวเหนียวมีมะพร้าวมีเกลือแล้วก็มีน้ำตาลแค่นี้ค่ะแล้วก็จะมีหน่อไม้ซอยแล้วก็รวมคนๆแล้วก็ใส่ห่อใบตองแบบนี้ใบตองก็จะใช้ใบตองห่อสองชั้นนะคะขนมหน่อไม้ของคุณแม่ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็ใส่เมื่อเราใส่เสร็จผสมเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ห่อแบบนี้แล้วก็ใช้เตี่ยวนะคะใช้ อย่างเงี้ยค่ะห่อใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะก็จะมาใส่ซึ้งนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะเริ่มจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะเนี่ยคุณแม่จะเริ่มเนี้ยค่ะขออนุญาตชิมหน่อยนะคะก็ อืมเริ่มสุกแล้วค่ะเพราะว่าอ่า หน่อไม้ของเรานะคะขนมหน่อไม้ท่านผู้ชมท่านใดชอบสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าใครไม่เคยทำก็อย่างที่คุณแม่ได้บอกไปส่วนผสมคุณแม่ไม่ได้ผสมให้ดูนะคะก็เลยเอามานึ่งเลยเพราะว่าจะรีบไปทำธุระนะคะก็ มีส่วนผสมอย่างที่บอกไปก็มีแป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แล้วก็มีมะพร้าวนะคะแล้วก็มีเกลือมี มีน้ำตาลนะคะมีไม่เยอะแล้วก็จะมีมะอ่ามีหน่อไม้นะคะขูดนะคะต้องขูดให้เป็นเส้นๆเล็กๆเล็กๆฝอยๆนะคะเราเราก็มาทำขนมหน่อไม้ได้นะคะหน่อไม้นี่มีประโยชน์หลายอย่างทั้งทำอาหารได้และทำขนมได้นะคะในเช้าวันนี้คุณแม่ก็เลยเอามาทำขนมเป็นเมนูของหวานนะคะเป็นเมนูไทยๆสมัยโบราณขอแนะนำเลยค่ะขนมหน่อไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้คุณแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน่อไม้ในวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอสวัสดีค่ะ